สวัสดีจ้า ครูน้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งจ้าเมื่อนี้มา บ้านน้องเพลงเมื่อนี้สิพากันเฮ็ดเมนูยำหัวหมูจ้า โดยกุ๊กจากกทม
สวัสดีจ้ากล้องเนี่ย
สวัสดีค่ะ
อ่าให้ให้ให้ยายแมวน้ำลายไหลเลย
ตีหัวหมูมาหัวหนึ่ง
ถ้าเบิ่งก่อนมันสิแล้วเป็นจังได
ตอนแรกก็สิเป็นตาแสบจ้ะน้องน้องเออ
มันยังบ่ทัน
เออน้องเพลงหนหวยแล้ว
อันนี้เลย
น้องเพลงอยากกินแล้วเออ
จะกินหยัง
น้องเพลงอยากกินแล้ว
บักหลาสิกินหยังลูก
อยากหาปูแล้วน่ะไปหาเอาหลานแน่น่ะเออนั่น
หืม อื
เออ เห็นว่าเพิ่นใหายอืมอืม
ม ใครเอ่ย
ใครเอ่ยน้องเพลงว่าใครเอ่ยเด็กดอยใจดี
ใครเอ่ย เห็นไหม
ลูกแล้วอะ
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนไปนี่มันหนักเลย
เห็นปะ
ยางมาเลย เด็กน้อย เด็กดอย
เด็กดอย
เด็กดอยของเราครับ นี่คือพระเอกของเราครับอืมไปให้ปูผ้ายาง
เอาไปเขาอีกเหรอ
เขากล้องเนี่ย
หมูตัวน้อยใหญ่บ่มากิน บ่เข้าดอกกล่องอะ อ้ำกินน้ำไหม
อ่ะแม่ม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 
อืม
ก่อนหามือติดมือ
อืมอร่อยจังเลย
จ้ะ อร่อย อืม
ผมกินอร่อยมากเลยกินกับตับไก่
อร่อยมาก กินกับตับไก่
ปอกเปลือกว่าไหมมันอ่อนอยู่ เดี๋ยวแต่เจ้าก็ปอกกระหันบางๆโอ้ยนั่นมีดผานเปลือก เจ้ากระไดนั่นด้ามสีฟ้านี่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 
เครื่องเคียงข้าง
เครื่องเคียง เครื่องเคียง
เครื่องปรุง
หัวหมูอย่างลิ้น อย่างลิ้นหมู
ยำหมูหมู
อันนี้ใครเนี่ย
น้องเพลง
น้องเพลงครับผม อ่า
bye bye FC ก่อน
ครับผมกันนะครับผม ครับผ
ครับผม FC ก่อนครับ
ม คร
ครัับ
บ
ครับ เอากินน้ำก่อน นิดนึง เมื่อยน้ำเลยครับ
ครับ
จ้า
เอาอย่างทุนไปหันข้างหน้า
อ้าว มีแต่กุ๊ก
หันไปแบบนั่น
มีแต่กุ๊ก อันนั้นกุ๊กมาจากเยอรมัน
มันบางเลย
อันนี้กุ๊กมาจากกรุงเทพ
เอาไว้ก่อน
อันนี้คือกุ๊กกุ๊กไก่
อันนี้กุ๊กกุ๊กไก่
กุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่เออ
อะ
กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน
วันเกิดเด็กหน่อยเลี้ยงเค้กหรือเลี้ยงหยังหมูกระทะ
ใช่
เนี่ยถ้าสถานการณ์
เกือบเลย
เลี้ยงขนมจีนบ่นี่
นี่บ่
ทั้ง
นมจีนมื้อนั้นนมจีนเค้กแล้วก็อิหยังบ่เนี่ยลืมละ
แล้วก็เรา
ทำนั่นละ
ห่วย
พี่หนาวย่ำ
อันย่างๆอะนะ
ยาวสูงสุด
พี่หนาวเย็นไหม
ใครเปิดเพลงวะ
ใช้ไรกว่าเดิม
ฉันสิ
บ่
นะคะ
ฉันสิกินปีใหม่จังสิมาเก็บเงินค่าขนเฟือง เตรียมเงินไว้มันเลยเก็บพัน
ไม่จ่ายเว้ย ไม่จ่าย ไม่จ่าย
น้องเพลงก็กินอร่อยจ้ะ
พี่หนาบ่ต้องอัด
กุ๊กเพลง
รถถั่วไหม
พี่หนาเฮ็ดใหม่อันเสียไปน้ำเทเลอร์ดูสิอัดใส่เทเลอร์มา
เจะฟ้าของไปสิเคลียร์
เอาฝากระแยงปูเว้ยเป็นยางเคลียร์ก็ดิตัว
เออเจ้านั่นล่ะไปเคลียร์
เขาก็อยากเสียเงินมาเฮาเนาะ
ก็มีแต่ฉันไหมเธอ เออ
เคลียร์กับบ่แล้วจะเกลือจนเปลืองดำปีปี
วันนี้
ใส่กระมัง
บ่ใส่หม้อแล้วยังว่าใส่หม้อย่าง
เอาตักใส่ปากมึงแล้วตักเป็นบ่
อ่ะกินเอง
มุนอุ้ยปุย
ยำจังหน่อย
โอ
นี่
อืมเอ้
้
ตักเองเป็นเร็ว
ย กินเองทำไงบัดนี้อืมอยากเจอ
อะไร
กินเองทำไงคักบัดนี้
เอา เนี่ย
เฮาป้อนว่าอยากกิน
ก็เสียบเอ้าผู้ใดเรามาถอดปลั๊กฉาก
นั่นนั่นนะ
เอามาเอาไป
ที่พ่อมาถอด
แม่
โอ้ย
น้องเพลงคือกินข้าวเองเป็นแล้วครับ
ก็เสียบอันหน่อยๆอยู่แล้วบ่เห็นติ แล้วบอกมันได้แค่สิบห้าชาติต้น
ว่าตักจอยบัดนี้ว่าตักจอยปูอะ
บ่ต้องหันสั่นไปสิแห่ก็แห่
จะยำแล้วจ้า
ใส่หอมเข้าไป
จะได้หอมๆจ้า
บอกน้ำตีละใส่ยังนะ
ใส่หอม ใส่แตงเข้าไปจักหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยว กินเลยเดี๋ยวคอยเอาสวยมาใส่
หลายๆโลด
ใส่หลายๆโลด น้ำยำ
น้ำยำ
น้ำยำก็สิ
น้ำยำซีฟรุต
อะการ์ตูน
สิเผ็ดจักหน่อยเด้อเผ็ด
อะไร ใส่หั่นใส่จานจิ้มจิ้ม
ซีฟรุต
หน่อยบ่เพื่อน
แล้วก็คน
เออ
คออนคน
แม่เยอะว่างอันนี้ทีละ
ให้เข้ากัน
อืม
แล้วก็ซิม
น้ำปลาแดกบ่ใส่บ่
บ่ได้ใส่
ว่าต้องใส่ดอก
บ่ใส่ดอกบ่มีสปอนเซอร์
บ่มีสปอนเซอร์
ไปซื้อเตี้ยขวดละ10บาท
ไม่ใช่
มา
แล้วแล้ว
อืม
แล้วแล้วซิมมึงมัน
ไปสิซิมมาซิมเด้อ
กันบ่แซ่บก็ใส่แป้งนัวลงไป
มันสู้เบิดแล้วบ่เนี่ยสู้เบิดแล้ว
แป้งนัวบ่
บักสันบ่
ทำไมลำโพงเราก็เสียงดังขนาดนี้
โอ้ยลำโพงดังเด้อลมมันมาทางนี้นำ
หนูชิมน้ำ
ซิมเบิ่ง
เออจ้ะ
มันเผ็ดเด้อนี่กินบ่ได้หรอกเด็กหน่อย
ไอ้สันบ่ ไอ้
มือได้ไหม
อืม
สันไอ้ติดดาวที่นี่กูว่า
ตักแตงกวามาให้
แต่ว่าขันบอกกล่องมาลำโพงดังกว่านี้เพราะว่ามันไปใส่กับบ่หูอยู่
ไม่ใช่
ไอ้สันไอ้ดาวไอ้ตั้ม
ไม่ได้จะเอาอันนี้หนูจะเอาแตงกวาในหม้อ
ไอ้ออด สี่คนนี่แหละอยู่หัน
ไอที่รอบ่ค่อยอยู่ดอกแทบบ่อยู่
ตักแตงกวา
แต่ถ้าเอิ้นเขาก็มาอยู่ไอ้ที่เรา
ส่วนหน่อย
ตักแตงกวา
อืม
อยู่บ่อยู่ชั่วโมงเดียวสองชั่วโมง
ชิมก่อนติล่ะ
ส่วนมากจะเป็นไอ้ที่บุญก็ไอ้ที่เอิ้นเราสิอยู่เดินเสิร์ฟอยู่บ่ซั่นก็ไปอยู่เฮือนเรานั่น
พ่อ พ่อ
หลายแต่บ่อยู่
ยุ่ง
มามากินได้แล้วกินได้แล้ว
กินได้แล้วตักไปเสิร์ฟ
แต่ว่าจะ
ตักเนื้อมาหน่อย
อ้าวไอ้น้องแพรเป็นไหนน้องแพรชิมเบิ่ง
เอากินมาแล้ว
ให้กุ๊กแพ้ซิมึง
เอากุกแพรใส่หยังอีก
ยังล่ะนี่คือเป็นพวง
ไม่รู้
ลอง
ชิมเลย
หมูมันข่อยว่ามันบ่อันมันบ่นัวปานใดดอก
มันจืด
ใส่เกลือบ่
ชิมเบิ่งเนี่ยเอาเอาออกใกล้ๆน้องเนี่ย
จืด
เดี๋ยวชายเพียงจะกินน้ำไหมเดี๋ยวนี่
ไม่ค่อยเผ็ด
เห็นปะ
อืมมันเย็นแล้ว
ไม่เอา
มันพ่อยำไปยำมากมันกัดเป็นเชฟ
อิหยัง
พอละจังซี่ละ
กูหันละ ผมบ่หันให้กูสิหันเองดอก
ฟักมันบ่นี่แก้มันบ่นี่ แล้วเดี๋ยวตักให้ไปกินก่อน
นะ
น้องเพ่งก็กินข้าวกับหมูคือกันนะจ๊ะ
น้องเพลงกินกับหยัง
กินกับหมูครับกัวจ้า
ก็หยิบโทรศัพท์มาให้ผมนะ
น้องเพ่งมันระยาดีแห้ง
มันระว่างอยู่หมองไอแพดนะ
กินกะวาย
แนวใดคุณครูมาเลี้ยงมาสอนเนาะก็ได้เปรียบหมู่แล้วแบบนี้
หนูหนูคนคู่ดื้อกว่าหมู
ได้เปรียบหมู่เด้อแบบนี้
หมูคุณครูปึกกับหมู
อืม
อะไร
ปึกแป้นเปียกเบิ่งแต่นี่แม่นนี่ลูกคุณครูนี่เห็นบ่เนี่ย
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ลูกครูจำเป็นต้องฉลาดด้วยเหรอว้าย
ลูกคู่ได้เปรียบแล้วแบบนี้
ได้ศูนย์ก็รอดที่นี่
อืมเหนือมาก
น้องเพลง
สไปเรียนโรงเรียนแม่ได้เกรดสี่หมดซุวิชา
เฮ้ยบ่ไป
ค่ะพ่อพ่อใหญ่เกินเกตี้หาย
เกรดสี่หาย
เฮ้ยลูกคุณนายให้เกียรติฉันเด้อ
ครับผม
เอาเด้อนี่ ไป
หึ
ไอ้วาย
ไปผุด
จ้า
เป็นลูกครู
ไปกินกับแก
เป็นลูกครูไงขึ้นต้องเป็นครูนี่หาเหตุการณ์ก่อสร้างดีกว่า
จานเด็ด
กับแกมไปก่อน
เสื้อบอลูกคู่แม่ของวิไลกับเขตเพิ่นบ่ให้ลูกเพิ่นเรียนแม่เพิ่นสอนเองแหละทำมาทำโม่เลยบ่ให้ใส่เกิบยางเลยน้ำกันเพิ่นว่าสิเหยียบมดเหยียบหยังตายนะ
นั่นเว้าพื้นครูแล้วบัดตานี้
ตัดออกคลิปนี้ตัดออก ลูกกู
ครับ
ใหญ่อีกแล้วล่ะ
เออจ่วงอยู่หันหลังคือภาษาเขากิน
อิ่มเหรอ
จ้
โอ้
มันคนเผ็ด
าจ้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 าเท้า
กินแต่บ่ขึ้นมาแล้วข้าวคอยหิวข้าวคุณหายังกินกัน
อืม จ้า
อันนี้เนื้อค่ะ
จ้าจ้าจ้ารักร้องเพลงที่สุดเลย
อืม
อืม
หอมแก้มย่าบ่หอมแก้มย่าบ่
เอาตัวนี้บ่ได้เอาไปย่ำบ่
อ
จ้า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 รักร้องเพลงที่สุดเลยอืมพ่อละพ่อละลูกพ่อละ
ื ม
เปื่อยยังเดี๋ยวหัวมันลง
อืม
มา
จ้า
มามันละ
มาพะนะ
มาแล้ว
อ้าว พอแล้ว
เบอร์ตุ่มแค่เหนือจับ
อืม
มันบ่มี
มันมีอะไรอยู่
น้ำน้ำเอาน้ำกินน้ำ
เออบ่ได้
เขาไปซับหนาแหลมมันออกให้แน่เดี๋ยวบ่
นี่อะไรนะแล้ว
ไม่มาเลย
นี่นี่เอาอันนั้นเอาขวานซับ
บ่ถูก
นั่น
ถูกแล้วมันได้ทำนั่นต้นก่อนนั้นมันสีดำ
หนูย่างจนดำเบิด
มันแข็งปลาบางๆกว่านี้
เอาเอิ้นทำไมเอาว่า
อืม
นี่ละ
เออ
คืออะไรอะแม่
กินได้
ไปหันละบ่มีคนกินจะสิกินเองดอก
กินรส
นี่เอามันหวานขึ้นมา
อิหยังละเพ่
ปลาก็มีได้ไงปลา
เฮ็ด
เฮ็ดแล้วก็ไปกินในหอน
ปลาเห็นบ่
เอาไปใส่ถุงไปเมื่อโลดตอนหนึ่ง
เอาเฮ็ดอันนั้นไว้อยู่
เอาเนี่ยไปเมื่อ
บ่ผู้ใดซื้อมาเลยมันได้กินบ่อิ่ม
เจ้าทุน ขอยสิเก็บออกเอาเจ้าหันเบิ่งก่อนมันสุกยัง
โอ้นะเอาต้นนั้นยำดีกว่าไว้จังหน่อย
ย่ำให้เลยจ้า
หันหันเบิ่งก่อนนี่นี่คันพี่
เสียยำบ่ไม่เสียยำบ่
เอาย่ำให้นะ
หมูตั้งหัวหนึ่งพุ่นน่ะเอามาหัวหนึ่งเลย
เก็บออกเดี๋ยวหัวมันลง
ๆนั่นเห็นแต่เห็นบ่นั่นเห็นเพดานปากมันบ่นั่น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 
แม่นหลายเลย
เอ๊ะคือบ่ต้มเอาแน่นอน โอ้ของการสิกินน้ำบ่วะ
เอาพ่ออิ่มหั่นละ
แม่
ครับ
กินเดี๋ยวกินเกียมแก้ว
บอกว่าตาลว่า
ไป
บักคักมึงเขามายังนี่
ผีเด้อ
อุ๊ยอันนี้ใส่ถั่วบ่
สะสมบัติมายังสะสมบัติมายัง
ไหมไม่ร้อยถั่วบ่
ร้อยทัวร์ต้องร้อยทัวร์มันจะครบสุดเสร็จร้อยทัวร์ร้อยทัวร์เออแถมตอนใหญ่ไปอีกอะไรฮะเทียบว่าอิ่มเอาไปกัดกินเลยนะ
ว้าวเป็นตาแซ่บ
เออเอาเลยเลือกเอาเลยอันไหนมันแสบผู้หันน่ะอย่ากินลิ้นหมดเด้อ
นี่
กูอยากกินจนสิหมดเหรอ
นี่เด้
กินหยังกูบ่ทันได้กินพอตอนอยู่
เออมื้อนี้รุ่นมีเสียงไว้ต้องกินยาอีก
มื้อนี้มื้อนี้มัมได้มื้อนี้
เออ มีเสียง
สิได้ไปแล้วเด้สิได้บินล่ะ
ไอ้ว่าสวยมาก
ไปวินดอก
เอา
เดี๋ยวเขายามากินยำหมูแดงอีก
บ่แม่นลืมภาษาแล้วบ่มาอยู่ดน
ไม้เลือกเนื้อเนื้อไม่น้องแน่กินดีค่ะ
กิน
เอาหล่นเลยหมา
นะ
อ่ากินบ่
เด็ดหมา สร้างมันเนาะให้หมากินหล่น
ว่าแล้ว เออนั่งเลยใจเย็นๆอย่าหวั่นไหว
เขาสุกแล้วบ่อันน้องแพ้
จ้ากินข้าวแรงน้ำกันจ้า
ไปนอน
เอาตักตักกระทุงไม่หล่น
เออน้องเพลงว่ามาได้อจ้า ย่างก็มีต้มก็มีนะท่านี้ก็พอ
เอาอันนี้หยิบไปพักเสียวอีกบ่
มันนี่ยายทูนมีเสียงแล้วมันไม่ได้กินข้าวน้ำยายทูนโดนละเด้เป็นเบิ่งตั้งแต่เนาะหน้าไหมเนาะ
อันน้องบอก
อืม
แต่วันที่ยิ้มหาบ่เนาะมันก็ห้าเกี่ยวเข่าเนาะ
น้ำไม่ไม่เย็นเขาคือโบใจเสียเอ็ด
ปกติยายทุนบ่มีเสียงมาจริง
อืมแล้วว่ากินข้าวพี่น้อยแล้วว่ะ
เท่านี้น้ำ เสียดายมัน
สร้างบัดหัว
หัวหมู ฮะ
สองผ้า
สร้างบัดหัวกับสร้างขนเฟื่อง
ท่านี้ผ้าผู้บ่าว
ว่า
ขนเฟื่องอ้อมบ้านอ้อมเมืองเขาอยู่นั่น
อ้าว
ใครอ่ะ
พอที่อุด
เอ้ยคือบ่เอิ้นมานำ
เที่ยว บอสภาพมันบ่มาดอก
เป็นจังไดสภาพมัน
เดี๋ยวคนเฟื่องอยู่น้ำไข่แล้วก็เฟื่องก็เกี่ยวก็ใหม่เขาแซวอยู่นั่น
ฮะ เดี๋ยวจิ้ม
เฟื่องเกี่ยวที่จ้างก็ก็แต่แต่ขอเลื่อนมันเนาะหอดบ่หอดก็จอดไปกันได้ตัวเลย
มันไหม
เออกับหมูเนาะ
เมียนอยู่
ต้องกะว่าหมู
วันนี้กินหมู วันนี้กินหมูกันนะ หัวหมู
เขาต้มหัวหมูหนูกินปลาสงสารมัน
แซ่บบ่
อุตส่าห์หนีมากันว่าคิด
สุด
แสบอยู่
ว่า
ยอด
แสบอยู่
คิดว่าบ้าจะได้ไม่ดอกกออกมาบ่ได้ก่อนเฮาดอก
มาเด้อ
คนเต็มอยู่บ่นั่น
ออกมาได้เพราะว่าหนูเอารถไปให้เพิ่นมาส่งเด้
บ่อันคนมึงก็หลายเพิ่นก็ลีลากว่าสิเปิดจักหน่อยก็ตากแดดที่ต้องสารเหาะ
พ่อใหญ่
ดีตัวที่แรกเพิ่นว่าสิบ่ายโมงครึ่งไผล่ะสิมาแดดฮ้อนๆ
อืมอันซุ่มเด็กหน่อยมาแต่งตัวตั้งแต่บ่ายโมง
บัดนี้ก็
พิธีการเพิ่นหลายอีหลีไปใส
แทนที่สิเปิดแล้วก็ปิดตอนแรกไปซะเสียงบประมาณไปอีก
เอาให้ยานำ
พ่อใหญ่เอาหนึ่งปลาบ่พ่อใหญ่สมบัติ
เอาให้ยานำ มามื้อนี้
ก็เคยเห็นมีคนแปลกหน้าอยู่บ่กับปกติก็
อืม
แม่ต้องกับอยู่นี่ก็คนปกติแน่มึงเอาบ่แม่นเหรอตัวนี้
มาอันมื้อนี้ล่ะ
มามื้อนี้ล่ะมากินยำหัวหมู
เปล่า เอาให้ลูก
จ้าคลิปนี้
ได้สะเดากำลังเซสะเดาน้ำปลาหวาน
ก็เอาไว้ซ้ำนี้เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อจ้า
บ่เฮ็ดดอก
ครูน้อย101 จ้า
พรุ่งนี้ค่อยทำสะเดาหวาน
bye bye
กินเลย กัดหัวหน่อยมันเถอะ
นี่เนื้อ มันกรึบกรึบกินดู
มื้ออื่นจังสิเฮ็ดสะเดาน้ำปลาหวาน
นี่ก็เนื้อ เอา
เอ้ยน่ารักคิดเองเออ
เฮ็ดเฮ็ดน้ำปลาหวานให้ไม่ดองแล้วแหละแต่ไปหาสะเดากินเองเลยบ้านเฮา.
เอา เนื้อ